ความพรีเมียม และพนักงานขาย วิธีเอาชนะการรีวิวของสตีฟ จ็อบส์รู้หรือไม่ สตีฟ จ็อบส์ เอกบุรุษผู้ทำให้ Apple ยิ่งใหญ่ได้ในทุกวันนี้ เกลียดการปล่อยอะไรๆ ให้อยู่เหนือการควบคุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากสิ่งนั้นทำให้เกิดผลกระทบต่อประสบการณ์ของลูกค้าในการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple หากแต่มีอยู่ส่วนหนึ่งที่ชายผู้พิสมัยความสมบูรณ์แบบไม่อาจควบคุมได้ นั่นก็คือประสบการณ์ของลูกค้าเมื่อเข้าซื้อผลิตภัณฑ์ของ Apple จากร้านค้า เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้นน่ะหรือ และนี่คือคำตอบจากปากของสตีฟ จ็อบส์ พวกเซลส์แมนแคร์อยู่เรื่องเดียว คือค่าคอมมิชชั่น 50 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,621 บาท จากการขายคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่อง ด้วยเหตุนี้เซลแมนส่วนใหญ่จึงไม่มีทั้งความรู้และแรงจูงใจในการอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจได้ว่า เพราะอะไรผลิตภัณฑ์ของ Apple ที่มีราคาแพงกว่าคู่แข่งในตลาด จึงมีความแตกต่างในแง่ของคุณภาพจากแบรนด์อื่น ๆ และจากเหตุผลอันสำคัญนี้เอง จึงทำให้สตีฟ จ็อบส์นอกจากไม่ต้องการให้ผลิตภัณฑ์ของเขา ซึ่งถูกรังสรรค์มาอย่างปราณีต ถูกนำไปวางขายปะปนอยู่กับคอมพิวเตอร์อื่น ๆ แล้ว เขายังต้องการพนักงานขายที่มีความรู้และมีทักษะในการถ่ายทอดข้อมูลสินค้าที่ถูกต้องไปยังลูกค้าได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย และนั่นเองจึงเป็นที่มาของ AppleStore ร้านขายผลิตภัณฑ์ไฮเทคโนโลยีที่ถูกออกแบบมาอย่างสุดหรูหราพรีเมียม และภายในร้านยังมีพนักงานที่มีทักษะอันยอดเยี่ยม ในการถ่ายทอดสิ่งที่เรียกว่าสนามความจริงที่ถูกบิดเบือน Reality Distortion Field เหมือนกับตัวเขาให้ได้มากที่สุด Apple Store และพนักงาน Apple สามารถทำให้คุณยอมหยิบเงินในกระเป๋า เพื่อซื้อสินค้าในราคาแพงลิบลิ่วกว่าแบรนด์คู่แข่งที่ถูกกว่าเกือบ 2-3 เท่าได้อย่างไร วันนี้เราลองไปสำรวจแนวคิดอันน่าสนใจของมนุษย์มหัศจรรย์ที่ 10 หรือ 20 ปี จะมีสักคนนี้ด้วยกัน